สนับสนุนโดยไทยเบฟอยู่กับคุณทุกช่วงเวลา King Power King of Duty Free กสทช ล็อกคุณภาพต้องไซเบอร์ล็อกผู้เชี่ยวชาญด้านการล็อก เงินฝากเผื่อเรียกพิเศษเพิ่มสุขจากธนาคารออมสินโทร 1115 หิวเมื่อไหร่ก็แวะมาที่เซเว่นอีเลฟเว่น
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะต้อนรับเข้าสู่รายการคุยยกบ้าน และสัปดาห์นี้นะคะคุณผู้ชมยังพบกับทิพย์ค่ะ และพิธีกรรับเชิญ ใครนะทีมงานวันนี้เป็นใคร
น้องตุ้ยครับเชิญครับ
อาต้อยให้เกียรติมาเปิดตัวพิธีกรรับเชิญเองเลย อย่างนี้ก็ต้องขอต้อนรับน้องตุ้ยค่ะ
โอ้สวัสดีครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะน้องตุ้ย
มาได้เจอตัวจริงครับผมงามแท้
โอ้ยนี่ก็หล่อเหมือนกันปากหวานนะเนี่ย นะว่าแต่เนี่ยพี่ไม่ได้เจอตุ้ยนานมากมาเจอตอนนี้เนี่ยน้องตุ้ยมีผลงานอะไรอยู่บ้างคะ
ครับ ตอนนี้ก็ถ่ายละครครับถ่ายละครครับแล้วก็กำลังจะมีคอนเสิร์ตใหญ่ครับแต่ก็เดี๋ยวอุบไว้ก่อนอุบไว้ก่อน
เราอุบไว้ก่อนเลยนะอุบอิบ
ครับ แต่ตอนนี้ผมมาอยู่ที่บ้านของใครครับเนี่ยใหญ่โตมากมาย
น้องตุ้ยเมื่อกี้นี้เนี่ยอาต้อยแกอุตส่าห์ให้เกียรติเปิดตัวตุ้ยเลยนะ
นี่เจ้าของเพลงผมชอบอยู่อาต้อยอาต้อยหมวกแดง
อะ ใช่
ฮะ
อาต้อยเศรษฐา
อาต้อยเศรษฐา โอ้ยเศรษฐาอาต้อย
โอ้ เด็ก AF จริงไหมเนี่ย
เด็ก AF สิโอ้นี่เป็นเกียรติมากเมื่อกี้อาเปิดตัวให้ผมนะครับ
ถูกเป็นคนแนะนำหนูเข้ารายการเลย
ครับผม อ๋อเมื่อกี้อย่างที่บอกว่าผมมีคอนเสิร์ตใหญ่อยากจะรู้ไหมครับว่าคอนเสิร์ตใคร
อยากรู้ว่า
เดี๋ยวบอก
จริงเหรอเดี๋ยวบอกจริงนะ
ช่วงหน้าไหม
ช่วงหน้าก็ได้แต่ต้องบอกนะสัญญากันนะ
เดี๋ยวไปเจอ ได้ครับแน่นอนครับ
ไปไหมไปไหมไปไหม
ไปครับอร่อย ไปครับไป
พอนะสินี่เราต้องบุกป่าฝ่าดงไปหาอาเลยใช่ไหม
ระวังครับระวังครับผมนี่ไง
โอ้โห
ครับสวัสดีครับผม
โอ๊ยตกใจหมดเลย
อาต้อยสวัสดีค่ะ
ครับผมไม่ได้เจอนานมากครับสวัสดีครับ
ตกใจเลยนี่กำลังกัดเล็บอยู่เนี่ย
โอ้หนูขอโทษอ่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับผม
สวัสดีตุ้ยสวัสดีน้องทิพย์
เอ้ยไม่ใช่
ทางนี้ครับตุ้ยครับผมแม่
เอ้ย นี่ประสาทมันกลับ
คือไม่ได้เจออาต้อยนานมากอ่ะนับตั้งแต่อาต้อยไปบวชที่อินเดีย
ใช่เราสองคนเนี่ยไม่ได้เจอกันเลยแต่เนี่ยเจอเขาบ่อยค่ะ
เจอตามงานครับเมื่อล่าสุดก็เป็นละครเวทีของพ่ออีทแต่ถ้าร่วม
อืม
ค่ะ
งานจริงๆเลยเนี่ยโอ้นานมากนะตั้งแต่สะใภ้เจ้าสัวละครตอนนู้นเลย
เออ
นานมากตอนนั้นผมไปเล่น
ทำไมอ่ะเขาจ้างแต่ตุ้ยไม่เห็นจ้างอาบ้างเลย
ได้ข่าวอาบ่อยกว่าผมอีก
หนูว่าอาไปทางธรรม
ฮะ
ล่าสุดที่เจออาต้อยเนี่ยบอกอาต้อยที่คุยกับอาต้อยอ่ะที่รู้สึกเหมือนที่กำลังคุยกับพระอ่ะ
เอาจริงว่า
คือแบบหนูคุยไปด้วยเนี่ยต้องประนม มือไปด้วยอ่ะ
อ่า
มันรู้สึกว่าแบบศรัทธามากนะ
โอ้ก็ดีก็ดี
ฮะ
นั่นคือที่เราเห็นเนี่ยก็คืออาต้อยเนี่ยไปบวชที่อินเดียแล้วก็ยังไม่มีผลงานอะไรออกมาหลังจากนั้นใช่ไหมคะ
ค่ะ ตอนนี้เหรอคะคือมันมีตอนที่ไปบวชเขาจะให้ไปเล่นละครก็เล่นไม่ได้นะคะเพราะว่าผมพระเหลืองอยู่ ก็เลยไม่ได้เล่นแต่ว่าจริงๆแล้วตอนนี้ก็มีละครที่ยังติดค้างอยู่กำลังถ่ายก็มี 2-3 เรื่องอะครับแล้วก็เป็นภาพยนตร์เรื่องขรัวโต
อ๋อ
อ่าเนี่ยที่โกนเนี่ยเพราะอะไร
แล้วอาต้อยเล่นเป็นอะไรคะ
ได้เป็นสมเด็จโตไง
อุ้ยสาธุเห็นไหมหนูว่าแล้วว่าต้อยมาทางนี้เนี่ยจากเล่นเป็นแบบเล่นเป็นสไตล์ประมาณ
มาทาง
อ่า
พ่อปลาไหล
พ่อปลาไหลปลาช่อน
ปลาช่อนอะไรอย่างเงี้ยนี่ตอนนี้แบบเล่นเป็นพระแล้วอะ
ฮะลื่น
เขาคงเห็นว่าเราดูแล้วน่าเชื่อถือ
นะแล้วพูดถึงอย่างน้องตุ้ยเนี่ยเจอกับอาต้อยมานี่โอ้ก็นานแล้วป่ะตั้งแต่
ค่ะ นานมากครับนานมาก
ๆนานครับ
ของน้องตุ้ยนี่ AF รุ่นอะไร
เขาเป็นผู้เข้าประกวด AF เนี่ย
เป็นอายุงานตุ้ยเลย
ถ้าถามถึงรุ่นเนี่ยก็จำไม่ได้ว่ะ
รุ่นสาม
รุ่น 3 อ่ะ
รุ่นสามรุ่นสาม
อันนี้เข้าปีที่9 ของตุ้ยครับ
ว่าจริงเหรอ รุ่นสามเลยเหรอ
ตอนนี้ 11แล้วตุ้ยรุ่น3เข้าปีที่9ของอา
โอ้โห
โห
ยุงานตุ้ยในวงการบันเทิง
อืมใช่ใช่
นานมากอ่ะจากวันแรกๆที่อาต้อยเห็นเขากับวันนี้เขาต่างไหมคะ
เขาไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรไปเลย
ฮะ
นะครับ
คือไม่ได้ดีขึ้นเลยเหรอคะอาต้อย
ครับโอ้ยก็คือ
คือเขาเป็นคนดีอยู่แล้ว
ใช่ฮะ
ดีอยู่แล้วหน้าตาดีอยู่แล้ว
ครับข่าวที่บอกผมเป็นคนกตัญญูคือผมเลี้ยงดูพ่อแม่ครับแล้วตอนนี้ผมซื้อบ้านให้แม่หลังหนึ่งก็คือให้
เนี่ยเขาสุดยอดเลย
แม่ไปอยู่บ้านบางแค
เฮ้ย
มุกอันนี้มุก
เราคอยถามเขาอยู่เลยว่าเป็นยังไงคุณแม่เป็นยังไงบ้าง
ฮะ
ค่ะแล้ววันนี้ก็เลยได้มาเจออาต้อยเนี่ยนะตุ้ยขอมานะ
นี่ไงครับ
ถึงว่า
จริงๆจริงๆวันนี้เป็นเกียรติประวัติประวงตระกูลผมนะผมได้มาบ้านอาต้อยผมผ่านแถวนี้บ่อยมากแต่ไม่รู้เลยว่าบ้านอาอยู่นี้จริงๆฮะ
จริงเหรอ แล้วบ้านตุ้ยอยู่แถวนี้ป่ะ
ลาดพร้าวครับนี่คอนโดลาดพร้าว
อืม
เอาแล้วตุ้ยไม่ทำอะไรแถวรัชดา
รู้สึกว่าจะมากินก๋วยเตี๋ยวแถวนี้
ครับ
เออ
ก๋วยเตี๋ยวน้องปลาน้องกุ้งน้อง
นี่เดี๋ยวถามก่อนว่าตอนที่ตุ้ยร้องเพลงอ่ะตอนประกวดเนี่ยเขามีร้องเพลงอาต้อยอะไรด้วยไหม
ครับ
ไม่
ไม่มีนะใช่ไหมตอนนั้นไม่มี
มีครับ ในซีซั่นผมไม่มี
อืม
วีคที่เป็นเพลงของอาต้อย
มามีปีนี้ปีที่ได้เป็นศิลปินแห่งชาติปี54อะตอนนั้น
มีซีซั่นหลัง
เขาจะจัดให้เป็นพิเศษนะครับ
ค่ะ แล้วอย่างนี้ตุ้ยร้องเพลงอาต้อยได้ไหมจ๊ะ
ๆได้เลยครับผมเป็นแฟนเพลงอาต้อยคอนเสิร์ตอาต้อยกี่คอนผมพาแม่ไปดูด้วยเดี๋ยวผมจัดสักเพลง ถ้าฉันมีสิบหน้า
โอ้
อย่างทศกัณฐ์
โชคดีนะเขาเกิดที่หลัง
<laughs>
ไม่งั้นผมคงไม่ได้เกิดหรอก
ผมเรียนเสียงอาเต็มที่เลยนะฮะแต่ถ้าซิงเกิลล่าสุดของอาเลยก็เพราะว่าเธอน่ารัก
ขึ้นทุกวัน
ทุก วันฉันไม่ได้เปลี่ยนใจฉัน
ที่มีให้เธอได้เลยฉันก็คงต้องบอก
ได้เลย จะบอก
ฉันรักเธอ
ฉันรักเธอเหมือนเคยไง
เหมือนเคย เออ
ผมบอกเลย
คือมันแปลว่าอะไรวะคือยังไงก็แล้วแต่ฉันจะรักเธอเหมือนกะปิอ่ะ
เหมือนกะปิ
ก็เคยอ่ะ ใช่ป่ะรัก
โอ้
นี่ตอนนั้นที่ร้องอ่ะอาต้อยร้องเพลงนี้ให้อาเปียกที่จำได้
นี่ไงใช่เลยแล้ว
เออจริงๆไม่ได้ร้องให้อาเปียกหรอก
ฮะ
ร้องให้คุณบอยเขาคนแต่ง
เขาแต่งนะ
บอยโกสิยพงษ์
แต่ทุกอย่างมันแมทหมดเลยแล้วผมเอาไปใช้ได้ด้วยนะจะแบบไปจีบยงจีบหญิงสบายเลยสบายเลยเป็นแนวหลายๆแนว
ใช้จีบผู้หญิงก็ได้นะ
น้องนั่นเพลงล่าสุดที่ร้องนี่ก็หลายปีมากเลยนะต้อยค่ะ
ก็นานแล้วครับ5-6 ปีแล้วเนาะ
ครับ
ก็มีหลายคนนะคิดถึงเสียงของอาต้อยอยากได้อาต้อยร้องเพลงแบบนี้เราจะได้มีโอกาสฟังอีกไหมคะอาต้อย
โอ้ยไปดูสิคะวันที่ 5 พฤศจิกายน
นี่ผมบอกไว้เดี๋ยวมีคุยรายละเอียดกันเยอะแยะมากมายเดี๋ยวจะให้อาต้อยพูดถึง detail ต่างๆนานาของคอนเสิร์ตใหญ่ครั้งนี้แต่ก่อนอื่นเนี่ยผมอยู่วงการละครมาผมสงสัยมากว่าอาต้อยเนี่ยอยู่ในวงการหนังละครเนี่ยตั้งแต่เมื่อไหร่
คือมันเป็นเส้นทางอะเส้นทางบันเทิงมันจะเป็นอย่างนี้เราเดินตรงเข้ามาเนี่ยแล้วก็มันก็จะมีแยก ใช่ไหมครับเราเดินอยู่บนเส้นทางบันเทิงทางนี้ไปละครทางนี้ไปร้องเพลงทางนี้ไปทางภาพยนตร์ทางนี้ไปเป็นพิธีกรอย่างเงี้ย
คือทุกทาง
มันก็แยกกันไปเรื่อยก็เดินมาถึงตรงจุดตรงนี้แล้วก็แล้วแต่ใครจะพาไปทางไหน พอเดินไปถึงตรงนี้คนมาถามว่าพอร้องเพลงใช่ไหมเริ่มร้องเพลงก่อนแล้วพอคนรู้จักก็เอ้ยไปเล่นละครหน่อยไหมเล่นหนังหน่อยไหมไปครับไปไปครับไปครับ ก็ไปกันทุกทางอ่ะใครมาถามว่าตอนนั้นที่เขาถามว่าเป็นพิธีกรได้ไหมเนี่ยรายการมาตามนัดกำลังอยากได้พิธีกรแต่ได้ครับคำตอบก็คือได้ครับ
ครับผม
โอ้แล้วก็มาหาความรู้ที่หลัง
คือเนี่ยผมอ่ะจะโดนคำถามแบบมาโดยตลอดว่าชอบอะไรมากกว่ากันระหว่างร้องเพลงกับละคร
ชอบร้องเพลงมากที่สุดเพราะเพลงมันพาเราเข้าวงการ
ถูกต้อง
แล้วเราก็มาแตกแขนงเป็นอย่างอื่น
แต่อาต้อยก็เป็นคนหนึ่งในวงการที่เรียกว่าจะทำครบวงจรแล้วเลยนะเพราะว่าคือบางท่านอาจจะแบบเป็นพิธีกรได้แต่จะมาร้องเพลงก็อาจจะไม่ใช่แต่อาต้อยนี่พิธีกรนักร้องนักแสดงอุ้ยอะไรอีกอ่ะ
เป็นหมดก็เป็นผู้กำกับเป็นผู้สร้างเป็น สารพัดนะครับ
พระองค์พระเอกอะไรก็เล่นมาหมดแล้ว
ก็ถ้าเขาถามว่าเล่นได้ไหมก็ได้ ก็บอกว่าได้ไว้ก่อน
อย่างน้อยอย่างที่บอกว่าวันนี้เป็นเกียรติกับตุ้ยมากที่พี่ทิพย์พาผมมาบ้านอาครับวันนี้ผมขออนุญาตทัวร์บ้านอาหน่อยได้ไหมฮะ
ก็ควรจะนะเพราะเราจะมายืนทำไมที่แคบๆก็ยังสงสัยอยู่ นึกว่าจะเดินคุยกันในนี้ก่อนไหม
ตอนแรกจะเปิดตัวในน้ำด้วยอาแต่กลัวเปียกกันเราไปดูบ้านอา
ได้ครับได้ครับเชิญเชิญเชิญ
ครับผม
เชิญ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  แล้วนี่คุณทิพย์เขารู้จักหรือว่าบ้านมันไปทางไหนเนี่ยเดิน นั่นน่ะสิ
ขอเทียบกับหน้าน้องอีฟหน่อยทำไมคือจะบอกว่าเหมือนมาก อาเปียกหนูก็อยากรู้มากเลยอะทำไมถึงแบบเป็นอาต้อย
ถ้าพูดสั้นๆว่ามีปัญญาหาสวยฉันก็ไปสิ
สนับสนุนโดยชุดเครื่องนอนพรีเมียร์ซาติน หิวเมื่อไหร่ก็แวะมาที่เซเว่นอีเลฟเว่น โพโมโดโรร้านอาหารอิตาเลียนสไตล์โมเดิร์นกับรสชาติอาหารอิตาเลียนดั้งเดิมที่ชั้น 5 เอ็มโพเรียมและชั้น 1 ออลซีซั่นเพลสเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษเพิ่มสุขจากธนาคารออมสินโทร 1115
เชิญค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ รู้สึกเหมือนร้านอาหารญี่ปุ่นไหม ยืนต้อนรับ
ต้อนรับกันหมดทั้งบ้านเลยน่ารักมากเลยนะอาเปียกกับน้องอีฟนะคะตอนนี้นี่อาเปียกโตเป็นสาวไม่ใช่ต้องบอกเลยนะน้องอีฟโตเป็นสาวอาเปียกยังดูสาวอยู่
เปียกเนี่ยโตเป็นแก่
เปียกขอโทษ นะแต่ว่าดูยังดูตอนนี้ดูแข็งแรงกลับมาแข็งแรงแล้วใช่ไหมคะเปียก
ก็แข็งแรงขึ้นกว่าเดิมเยอะค่ะแต่ว่าหายหรือยังยังไม่หายการเดินนี่ยังขัดขัดคล่องคล่อง
เดี๋ยวให้สัมภาษณ์เสร็จก็จะไปตีเทนนิสกัน
แล้วน้องอีฟเป็นไงบ้างช่วงนี้คะ
ก็ดีค่ะงานเยอะนิดนึงช่วงนี้งานหลายอย่างทำหลายอย่างหน่อยอะค่ะ
ทำอะไรบ้างคะ
ก็มีเพลงใหม่นะคะที่จะออก 30 ตุลานี้แล้วก็มีเสื้อผ้าหมาแบรนด์ Devon Andrew แล้วก็มีอาหารเสริม All Plus มี production อะไรเงี้ยคือทำไปเรื่อยอะค่ะแล้วก็ล่าสุดนี้ก็จะจัดคอนเสิร์ตให้พ่อ
ที่น้องอีฟบอกว่ามีงานอะไรเยอะแยะมากมายวันนี้เลยวันนี้ที่เราถ่ายทำขึ้นปกหนังสือพิมพ์
ขึ้นหน้าหนึ่ง
เดี๋ยวดูครับทีมงาน
น้องไปทำอะไรยังไงขึ้นหน้าหนึ่ง
เป็นไงเป็นไงเป็นไง
ถ้าเป็นฆาตกรนี่ฆาตกรแบบหัวใจนะ
ดูดิโอ้โหอีฟโชเชฟลูกเศรษฐา30แล้วไงนี่อายุเท่ากันครับอายุเท่ากัน
เท่ากันเกิดปีเดียว
เดี๋ยวก่อนคืออาต้อยอ่ะปกติห่วงน้องอีฟมากขอบอก
คือมันก็ดูแล้วก็ไม่ได้
ไม่เยอะไม่เยอะ
ทำงานค่ะอันนี้มันเป็น concept อยู่กับงาน30แล้วไง
30แล้วไงนี่ไหมมีกองเชียร์แต่เขาก็ออกมาแล้วก็ดูเซ็กซี่เบาๆ
ถ้าแต่งตัวโป๊มากกว่านี้พ่อก็จะไปถ่ายบ้าง
ผมว่าเรายืนคุยตรงนี้นานเกินไปแล้วเข้าไปนั่งข้างในดีกว่า
เข้าไปข้างในได้ไหม
ข้างในมีแอร์
นึกว่าจะอยากอยู่แต่ตรงนี้
ไปครับผมเราเข้าไปข้างในกันดีกว่าครับผมเชิญครับ
นี่บ้านพี่ตุ้ยใช่ไหมเนี่ยเขารู้ทางนะเขานำตลอด
ไกด์ครับผมเป็นไกด์ครับวันนี้เชิญครับเชิญครับผมเชิญครับผมโอ้โหโอโถงครับโอโถง
โอ้โหนี่เข้ามา
โถง
รูปอะไรเต็มไปหมดเลยครับแม่อันนี้เดี๋ยวก่อนนะ
นี่ประมาณหนึ่งแค่นั้นเอง
เดี๋ยวก่อนนี่ผมบอกเลยว่านี่ถ้าเกิดสมัยถ้าผมเกิดทันนะผมมีแย่งอาต้อยจีบอะตอนนี้อายุเท่าไหร่ครับแม่
20เท่าไหร่ไม่รู้จำไม่ได้แล้ว
อาเปียกผ่านมาแบบหลายปีมากแต่เหมือนเดิมยังสวยเหมือนเดิมมีความรู้สึกไหมขอเทียบกับหน้าน้องอีฟหน่อย
ทำไม
คือจะบอกว่าเหมือนมากรูปเนี้ยน้องอีฟ
ปกติประมาณ
ปกติคนจะบอกว่าน้องอีฟเหมือนพ่อ
รูปนี้ใครบอกไม่เหมือนตัวนะ
เดี๋ยวรูปอาเดี๋ยวต้องหารูปอาก่อนในบ้าน
จริงๆแล้วพ่อกับแม่หน้าเหมือนกันไม่เชื่อดู
และที่สำคัญครับพี่ทิพย์ถ้าสังเกตดูนะฮะอาต้อยเรานะครับจะได้รับรางวัลอะไรต่างๆนานาเนี่ยจากราชวงศ์เกือบทุกพระองค์เลยนะฮะอันนี้สมเด็จพระเทพครับอันนี้เป็นรางวัลอะไรครับ
แผ่นเสียงทองคำ
เมื่อกี้เห็นแม่ได้รับเครื่องราชอาต้อยก็ได้รับเหมือนกันอยู่ด้านนี้ อันนี้เป็นเครื่องราช
อะไรคะอาต้อยคะ
อันนี้คือเป็นเครื่องราชที่มากับศิลปินแห่งชาติ
โอ้นี่เลยพูดถึงศิลปินแห่งชาติอยู่นี่หนูขออนุญาตนะอา
รีบชี้เลยเป็นอันเดียวที่รู้
อันไหนอีฟอันนี้เลยอีฟ
เนี่ยภาคภูมิใจมากอันนี้นี่อยากให้อาต้อยได้เล่าให้ฟังสักนิดนึงค่ะตอนนั้นได้เมื่อปี
2554 ครับ
สาขา
ก็จะมีเข็ม
ศิลปะการแสดง
มีเข็มจากสมเด็จพระเทพด้วย
นอกจากอาต้อยได้รับศิลปินแห่งชาตินะครับนอกจากอาต้อยได้รับศิลปินแห่งชาติน้องอีฟนะครับได้รับศิลปินรุ่นใหม่นะ ตัวนี้นะฮะ ไม่น่าเล่นเลยเงียบกริบเลย
แล้วอันนี้นี่คือยังไงคะอาคะ
อันนี้เป็นการเตือนสติ
ญาติผู้ใหญ่
คือ
ซื้อมาให้
กินไม่ได้เราต้องป้อนกัน
รูปนี้ยังไงครับรูปนี้น่ารักมาก
อ๋อรูปนี้เหรอคะ
อันนี้
ถ่ายลงปกหนังสือ
หนังสือ
แม่บอก
ลาลานา
คือน่ารักมากอะต้อยรูปนี้ถ่ายที่ไหนคะ
ถ่ายตรงนี้ครับ
หน้าบ้าน
ใช่ค่ะตรงที่พี่ทิพย์กับตุ้ยไปยืนคุยกันอยู่ตอนแรก
รู้สึกเขาจะถ่ายไปลงเทศกาลวันพ่อน้องนิดได้ถ่ายแล้วก็มีอะไรอ่ะทำกิจกรรมกับพ่อบ่อยมากเล็กๆนะ
คิดว่าใครน่ารักที่สุด
หมีครับหมี
ถูกต้อง
น้องอีฟสิครับ
น่ารักจริงๆน่ารักจริงแล้วน้องอีฟตอนนั้นถ่ายรู้เรื่องไหมคะว่าแบบ
กี่ขวบตอนนั้นกี่ขวบ
น่าจะ
รู้
เราจำไม่ได้หรอกจริง ๆ แล้วอะแต่ก็ชอบรูปนี้เหมือนกันเพราะว่าตั้งแต่เขามาแขวนก็คือเห็นรูปนี้มาตั้งแต่เด็กจนโตแล้วก็ชอบรูปนี้ที่สุด
นี่อันนี้เมื่อกี้ผมไปแอบกระซิบกับแม่มาแม่บอกว่าอันนี้จะเป็นแบบบัตรทอง
บัตรทอง
ใช่
จริงไหมคะ
แม่เล่าหน่อยแม่เล่าหน่อยอันนี้เป็นงานอะไรครับแม่
งานที่
เยาวราช
เยาวราช
โอ้
งานอะไรนะตามเจหรือตรุษจีนอะไรสักอย่างเนี่ยไม่แน่ใจ
นี่คือทำมาจากทองแท้
ใช่ค่ะเขาเอาทองมาตีให้เป็นแผ่น
แล้วก็ทำเป็นแบบ
ไม่รู้
นู่นฝั่งนู้นเป็นรางวัลเยอะแยะมากมาย ต้องให้แม่
อีไม่รู้เรื่อง
ร่ายให้ฟังนะครับผมเพราะมันเยอะมาก อันนี้เป็นบางส่วนใช่ไหมฮะเห็นบอกว่าถ้าที่จะเยอะกว่านี้ต้องอยู่ที่บริษัทอา
ใช่ค่ะ
ไหมฮะ
อันนี้มันกระจกกระจิกอะไร
คือต้องเข้าใจนะคะ คือสองคนนี้เขาทำงานมาตั้งแต่อายุ 17 20 อะไรเงี้ยแล้วตอนนี้ก็ 67 70 กันแล้วอ่ะมันก็ผลงานมันก็เยอะ
อันนี้หนูเห็นนะรู้ว่าเป็นโบลิ่งแต่หนูสงสัยมากชนะเลิศบุคคลหญิงแต่ว่าเป็น
เป็นคนให้รางวัล
คือรางวัลนี้แม่ได้ค่ะแม่โยนโบลิ่งเก่งสมัยหนุ่มๆถ้าคุณจะไปจีบเขาคุณต้องไปชวนเขาไปโยนโบนะ
โอ้ตายแล้ว
เพราะว่าแม่โยนโบ
โยนตามโอกาสโยนตามโอกาสโอ้ไม่ใช่นักกีฬาเต็มๆหรอก
อ้าว
ทำไมอ่ะ
คุณแม่เขาเนี่ยเขาก็ เขาเป็นนายกสมาคมศิษย์เก่าเขาจัดโบลิ่งแล้วคนที่โยนแล้วเนี่ยบางทีกลับไปเลยไม่เอาถ้วยไป
ใครบอกคุณพ่อทีมค่ะนี่คือทีมเราได้ค่ะทีมเราได้
อันนี้ได้ที่สองนะเนี่ยที่สอง
ใช่
นะฮะ
เพราะเวลาเราส่งทีมลงเล่นนะคะแล้วทีมจะได้
อันนี้ชนะเลิศครับอันนี้ชนะเลิศ
ส่งทีมลงเล่นแล้วทีมลงได้แบบพ่อ แซว
นะฮะ
ค่ะ
อันนี้รูปฝั่งนี้ไหมฮะรูปฝั่งนี้ที่เมื่อกี้บอกกัน ถ้าเป็นในอดีตเนี่ยจะได้รับตุ๊กตาทองจากในหลวงแล้วองค์พระราชินีเรานะ
นี่คือนานมากอ่ะ
ครับอย่างนี้สังเกตกางเกง
ขาวบานอ่ะ
นี่
ก็ถือว่าสูงสุดแล้วเหมือนกัน
ฮะ
รูปนี้น่ารักมากเลยค่ะ
นี่รูปตามหนังสือค่ะ
ถ่ายกันอยู่
ตลอดตั้งแต่เกิดยันแก่
คือน้องอีฟเนี่ยออกสื่อตั้งแต่แบบคลอดเลยเนาะ
ตั้งแต่คลอด
สื่ออาค่ะสมัยก่อนตอนอารักกันเนี่ยต้องมีปิดไหมอย่างที่เคยคุยกับอาแอดกับอาตุอย่างเงี้ยคือแบบแต่ก่อนเป็นฟงเป็นแฟนกันเปิดเผยไม่ได้ของอาต้อยอาเปียกมีไหมคะ
ไม่มา ยุคนี้ไม่เลยครับ
ไม่มีค่ะ
ตอนนี้
แต่ตอนสาวๆอะอาเปียกสวยมากคือตอนนี้ก็ยังสวยอยู่คนขายขนมจีบเยอะมากอะอาเปียกหนูก็อยากรู้มากเลยอะทำไมถึงแบบเป็นอาต้อย
ก็ไปปิดเขาหรอก บุพเพสันนิวาสไง
แม่เขาบอกว่าไงรู้ไหมพี่ทิพย์แม่เขาบอกว่าพ่อเธอหล่อนะ ตอนหนุ่มๆอ่ะเขาหล่อนะ
อ่ะ
มาก
อีฟก็แบบ
ในช่วงนั้นอ่ะในช่วงนั้นอ่ะ
ผมบอกเลย confirm
อีฟก็แบบเหรอ
ในช่วงนั้นเขาโอเค
แล้วอาหึงแม่ไหมครับเวลาหนุ่มๆสาวๆหึงไหมครับ
โอ๊ย
ตอนปีแรกถึง
พี่หึงไหม หึงมาก
เหรอยังไงคะอา
ปีเดียว
ที่สุด
มันเป็นธรรมชาติครับผมมีแฟนสวยก็ต้องหวง
หวงหวงขี้หวง
ใช่
ใช่ไหมหึงมาก
ถ้าให้แม่เล่าให้ฟังห้ามตีเทนนิสห้ามตี
กระโปรงสั้น
ห่วงมาก
อ๋อ
เขาบอกว่าโตแล้วอายุมากแล้วเฮ้ยเลิกเล่นเถอะหยุดเล่นเถอะ
ห้ามก้มเก็บลูก
แล้วแม่หึงพ่อ
เลิกเล่น
หึงอาไหมหึงพ่อไหม
ไม่มีอ่ะ
มั่นใจไงคะเปียกค่ะ
แม่พูดสั้นๆว่ามีปัญญาหาสวยฉันก็ไปสิ
เออ เห็นไหมล่ะ
จริงๆคนเราต้องมั่นใจนะมันจะถึงจะอยู่กันได้ไง
เออ คือมั่นใจในตัวเขาหรือมั่นใจในตัวเราคะอาคะ
ทั้งคู่ค่ะทั้งคู่
แต่เปียกรู้ไหมว่าอาต้อยอ่ะ
แล้วเราคุยกันได้ไง
ภูมิใจมากคือจะบอกใครตลอดเวลาว่าภรรยาสวย
เหรอคะ
เหมือนเพลงเหมือนเคยไงครับที่ร้องกันเมื่อกี้ตอนต้น
ใช่ไหม
อ๋อเหมือนเคย
ถึงแม้ อาเขาจะบอกว่าร้องให้พี่บอยเขาแต่จริงๆเนี่ยแต่งออกมาคือแม่ล้วนๆเลย
ใช่นะอยากให้อาเปียกพูดถึงความโรแมนติกของอาต้อยหน่อยได้ไหมคะ
ท้ายหน่อย
ต่ำมาก
ไม่เห็นมีเลยโรแมนติก
แม่ต้องมีบ้าง
ไม่โรแมนติกด้วยแล้วจีบสาวสวยๆขนาดนี้
นะ แต่จริงๆเราก็เป็นคนชอบ
ไม่เลย
ไงอะ
โรแมนติกนะแต่เขาไม่มีอ่ะ
เรามีแบบว่าวันสำคัญวันครบรอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีให้ของมีอะไรยังไง
แต่เราก็
ไม่
ไหม
ไม่มีให้ของก็ไม่มีส่วนมากจะไป
เพราะว่า ก็คุยอยู่ว่า เราอยู่ด้วยกันอย่างเงี้ยอยู่ด้วยกันทุกวัน
เฮเฮฮาฮาด้วยกัน
อยากได้อะไรก็ได้ทุกวัน ไม่จำเป็นต้องเป็นวันพิเศษวันนี้ทำ
เออ
อาเปียกับต้อยอ่ะเป็นคนเพื่อนฝูงเยอะความโรแมนติกมันก็ไม่มีมันก็เฮเฮฮาฮาไปกับกลุ่มนอกจากบางโอกาสที่เราอยู่กันเองแล้วก็อย่างเงี้ยสนุกสนานไปทานข้าวนี่เป็นเรื่องธรรมดา
ค่ะ
ไปฮันนีมูนกันเนี่ย
ไปกันเป็นขโยง
ไปกันเป็น20-30 คน
อย่างนี้เรียกฮันนีมูน
ใช่
อันนี้เป็นมุมหนึ่งที่เรามาเจอกันครับตรงนี้นะฮะเดี๋ยวเราลองไปดูมุมอื่นแล้วก็ที่เราจั่วไว้ตอนต้นคอนเสิร์ตใหญ่ของอาที่จะเกิดขึ้นนะ
เฮ้ยคุณเล่นไพ่เหรอ ทำไมต้องจั่วด้วย
ตุ้ยจั่วไว้ตั้งแต่แรกเลยว่าคอนนี้ตุ้ยได้ร่วมเล่นคอนเสิร์ตจั่วไว้
จั่ว ถ้าผมจั่วได้สเปโตทำไง
ผมสเปโตผมจั่วผมว้าเป็นคอนเสิร์ตใหญ่เดี๋ยวเราไปฟังรายละเอียดของคอนเสิร์ตนี้กันนะครับว่าคอนเสิร์ตนี้เป็นยังไงบ้างนะครับ แล้วถ้าเกิดสเปคผู้ชายจริงๆเลยมีอยู่ในฝัน
เพลงที่เราร้องคู่กันเนี่ยเป็นเพลงโรแมนติกมาก
นี่
คุณมี
สนับสนุนโดยไทยเบฟอยู่กับคุณทุกช่วงเวลา King Power King of Duty Free กสทช.ล็อกคุณภาพต้องไซเบอร์ล็อกผู้เชี่ยวชาญด้านการล็อก
ตอนนี้เรายังอยู่ในรั้วบ้านของอาต้อยอาเปียกแต่ดูเหมือนแล้วมันไม่น่าจะเป็นบ้านแล้วอะตรงเนี้ยน่าจะเป็นที่ทำงานหรือเป็นอะไรสักอย่าง
บางทีเรายืนคุยกันเยอะเกินไปเราควรจะนั่งกันบ้างครับตอนนี้เราอยู่ที่ไหนอีฟ
อยู่ที่ออฟฟิศค่ะ อันนี้เป็นออฟฟิศที่ทำงานของอีฟเอง
อ๋อที่ทำงานของอีฟ
ที่เนี่ยก็จะเป็นงานบริษัทตัวเองก็คืออีฟมีบริษัท Infinite Corner ทำเกี่ยวกับ Production House อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็มี SP Aesthetic นี่ก็คือทำอาหารเสริม
หลายสิ่ง
ใช่ทำอาหารเสริม All Plus แล้วก็มีอีกออฟฟิศหนึ่งอยู่นู่นเป็นของเสื้อผ้าหมากับคน
แล้วก่อนที่จะมามีธุรกิจอะไรตรงนี้จริงๆก่อนหน้านี้ทำอะไรมาก่อนครับ
เป็นนักศึกษาสิคะ
เป็นชาวนา
ชาวนา
ไถเงินพ่อ
นี่ขนาดทำออฟฟิศเนี่ยอาต้อยยังทำออฟฟิศในบ้านเลยนะคือไม่ต้องไปลงทุนทำข้างนอก
คือไม่อยากไปที่อื่นด้วยค่ะ คือเดี๋ยวนี้แบบเดินทางก็หมดแล้วอะเวลาอะไรเงี้ย ถ้าเราสตาร์ททุกอย่างได้จากในบ้านอะไรเงี้ยค่ะ ก็วันหนึ่งก็เราก็ตัดที่ที่เราจะต้องวิ่งไปทำงานได้บ้างอะไรเงี้ย มันก็ทำให้เหนื่อยน้อยลง
น้องก็ดู active มากเลยอาเปียกเหมือนคุณพ่อหรือคุณแม่คะ
ก็เหมือนคุณพ่อ
ด้วยการที่ทำหลาย ๆ อย่างกิจการอะไรต่อมีอะไรเข้าวงการบันเทิงเนี่ยครั้งแรกอายุเท่าไหร่
ประมาณสัก2 ขวบ
ที่ถ่ายแบบอะไรกันเมื่อกี้ใช่ไหม
ใช่
นับตั้งแต่นู้น
งานแรกเลยคือถ่ายโฆษณาต้องถามแม่
โฆษณาอะไรคะ
อะไรเดิมมาพร
เดิมมาพร
ตอนแบบว่าอีฟยังไม่รู้เรื่องเลยอ่ะ
แล้วก็มีมาต่อ
แล้วก็มา
เรื่อย
เรื่อยๆมาเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พ่อเวลาอยู่ในบ้านเหมือนไม่ค่อยได้สิทธิ์ในการพูดหรือเปล่าอี
พูด
ตอนไหนเหรอ
ชอบจังหวะชัด
ไม่บางที
เอาไว้ไปพูดนอกบ้าน
บางทีเหมือนพ่อแบบทำงานมากๆอยู่ข้างนอกเขาแบบอาชีพเขาต้องพูดต้องคุยต้องอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะพอกลับบ้านเนี่ย
เขาเหนื่อยที่จะพูดแล้ว
เขาก็จะแบบหมดแล้วไม่พูดแล้วเขาก็จะปล่อยให้เราพูดให้เขาฟังแทน
ถ้าพูดถึงเรื่องร้องเพลงอีฟตอนนี้อยู่ค่ายไหนนะฮะ
สหภาพดนตรี
ออกซิงเกิล
ใช่ค่ะ
ถ่าย MV เรียบร้อยแล้วด้วย
เรียบร้อย
ชื่อเพลงว่า
30 แล้วไง
นี่ไงนี่ไงนี่ฮะนะฮะขอแบบสดๆสักหน่อยนึงนิดนึง
อายุ
นิดไปครับอ่ะอีกหน่อยนึง
อันนี้มุกเมื่อกี้ดีนะชอบ
มาจังหวะ
จังหวะดี
มาครับมา
อายุเป็นเพียงแค่ตัวเลขเลข3และตามด้วยเศษเศษประสบการณ์ฉันนั้นก็พอมีถ้าคบกันดูคงเข้าที่1 2ก็คงแค่ดูเด็กเล็ก3นี่แหละที่ perfect
นี่30แล้วขนาดยังเขย่าแจ๋วนี่30แล้วนั่งเขย่าอยู่เนี่ย
เพลงออกจะดูน่ารักน่ารัก
เพลงเป็นเพลงแต่งเองนะ ก็อีฟแต่งกับน้องโออีกคนนึงเป็นผู้ชาย
นะวันนี้เองเนี่ยน้องโตเป็นสาวแล้วนะ แล้วก็มีหน้าที่การงานอะไรต่างๆที่มั่นคงมากเลยค่ะอาเปียกกับอาต้อยห่วงอะไรน้องอยู่ด้วยไหมคะ
ก็ห่วง
ห่วงแต่ความปลอดภัย
ใช่
เวลาเขาเดินทางไปนู่นไปนี่
เพราะว่าเขาจะทำอะไรคือตามที่เขาชอบทุกอย่างอยู่ๆก็พ่อพรุ่งนี้หนูไปว่ายน้ำนะไปดำน้ำนะเขาอยากทำอะไรเขาก็ทำอยู่ๆว่าพรุ่งนี้หนูไปชกมวยนะเอาไปเข้าค่ายมวย
เอาแล้วอย่างนี้เรื่องหนุ่มๆนะคะ มีห่วงมีอะไรด้วยไหมคะ
เห็นไหมว่าเป็นเรื่องสุดท้ายที่พ่อแม่ไม่พูดถึงเลย
ก็ไม่ได้ห่วงนะคะ
ดูไม่มีหวังเลย
ห่วงว่าเมื่อไหร่จะมี
<laughs> ว่าแล้วค่ะ ยังไม่มีจริงเหรอต้องมีเฉียวมาบ้างอ่ะ
จะ ไม่มี ไม่มีเลย
คือชีวิตเขา
ถ้ามีคงคุย
อยู่กับเพื่อนมากกว่า
เออ
อาเปียกมีให้คำแนะนำไหมคะว่าเอ๊ะถ้าจะเลือกผู้ชายเนี่ยต้องแบบพ่อไหมแบบอะไรยังไง
ก็เขาก็บอกนะครับอันนี้จริงๆแล้ว
ไม่มี
ไม่อยากจะยกย่องตัวเอง เขาก็บอกอยู่เสมอว่าถ้ามีไม่ได้อย่างพ่อไม่มีดีกว่า
นี่
โอ้โห
ฟังลูกพูดแล้วโอ้ my god
ประเด็นมันคือว่าเราไม่เจอใครที่ทำให้เรามีความสุขได้จริงๆแล้วเราก็ยังมีความสุขกับชีวิตตัวเองโดยที่ยังไม่ต้องมีผู้ชายก็ได้แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เราเริ่มมีความทุกข์แล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันไหม ตอนนี้ยังมีความสุขอยู่
อ่ะแล้วถ้าเกิดสเปคผู้ชายจริงๆเลยมีอยู่ในฝันนะ
ไม่มีหรอกค่ะจริงๆอีไม่ชอบมีแต่ข้อที่ไม่ชอบมากกว่าขี้โม้ขี้อวดอะไรเงี้ยแล้วก็ไม่ชอบ
ขี้โม้ ขี้เหม็น
<laughs> แล้วก็จะชอบคนที่เข้ากับเพื่อนตัวเองได้
อ้าว
เมื่อกี้คุณพ่อคุณแม่บอกว่าเป็นห่วงเรื่องความปลอดภัยจะไปไหนอะไรบางทีแบบปื๊ดปัดไปเลยอะไรเงี้ยน้องอีฟเองวันนี้มีอะไร อยากจะบอกคุณพ่อคุณแม่ด้วยไหมคะ
ก็คล้ายๆกันนะคะจริงๆแล้วบ้านเรามีกันอยู่แค่เนี้ยเราอยู่กัน3คนเองอะไรเงี้ยเพื่อนแฟนมีได้เยอะพ่อแม่มีได้แค่นี้เหมือนกันที่เขาก็มีเราคนเดียวอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเวลาแบบ
อันนี้ร้องไห้หรืออะไรเข้าตาเข้าตา
ผมขนตาเข้าไปในลูกตา
ต้องไม่ลืมว่าศิลปินแห่งชาติสาขาด้านการแสดง
คือแบบว่าก็อยากห่วงอยู่แค่เรื่องเดียวคือเรื่องสุขภาพร่างกายอะไรเงี้ยที่จริงๆแล้วทุกวันนี้อีแบบมาทำรายการสุขภาพหรือมาสนใจเรื่องสุขภาพมาทำอาหารเสริมอะไรเงี้ยมันก็เป็นเส้นทางที่เรารู้เพราะเราอยู่ใกล้พ่อแม่อะไรเงี้ยเราก็จะสนใจอยู่แค่เรื่องเนี้ยค่ะว่าขอให้เขาแข็งแรงขอให้เขาอยู่กับเรานานๆอยากให้เขามีความสุขมากๆ
อันนี้มาถึงต้นแบบมั่งคุณอาเนี่ยมีต้นแบบในหลายๆเรื่องไม่ว่าจะการแสดงการทำงานอะไรตรงนี้อะไรโดยเฉพาะเรื่องครอบครัวคุณอามีข้อแนะนำดีๆไหมที่ทำให้ความรักยังหวานซึ้งยังอยู่กันได้ถึงทุกวันนี้มีข้อแนะนำไหมฮะ
หวานซึ้งนี่ไม่เห็นมีเลย
ก็จริงๆแล้ว
มีแม่ก็
คือเราต้องรักกันแล้วก็เข้าใจกันนะครับแล้วก็ ให้อภัยซึ่งกันและกันเรามีความอดทนในสิ่งที่บางทีเขาอาจจะทำผิดพลาดบ้างเล็กน้อยหรือเธออาจจะทำผิดพลาดบ้างเล็กน้อยเราก็รู้จักอดทนแล้วก็ให้อภัยซึ่งกันและกัน
ค่ะ ยังมีแบบเจ้าชู้อะไรอย่างนี้อยู่ด้วยไหมคะ
อันนี้ก็แน่นอนเอ้ย อย่ามาหลอกถามอย่างนี้สิคะ
เมื่อกี้จริงๆแล้วอ่ะพี่ตุ้ยกับพี่ทิพย์ถามเรื่องว่า พ่อกับแม่เนี่ยโรแมนติกกันไหมอีฟไม่รู้นะว่าคำว่าโรแมนติกคืออะไรแต่สิ่งที่อีฟเห็นก็คือพ่อแม่อีฟไม่เขินที่เขาจะแสดงความรักต่อกันเป็นเรื่องธรรมชาติคือหมายถึงว่าเขาจะมาถึงบ้านกอดกันหอมกันอะไรอย่างเงี้ยเป็นเรื่องปกติซึ่งบางคนอีฟว่าเขาเขินอีฟว่าอันนั้นไม่รู้สินะอันนี้ไม่รู้ว่าถือว่าเป็นความโรแมนติกหรือเปล่าแต่เขาก็ทำกันเป็นประจำนั่นคือข้อที่หนึ่งข้อที่สองคือพ่อแม่อีฟนอนเตียงเดียวกันมาบวกเวลาอีฟเกิดเข้าไปก็35 ปีคือตลอดเวลา35 ปีหนูไม่รู้เขานอนเตียงเดียวกันได้ไงอีฟเป็นคนขี้รำคาญลูกคนเดียวไงพอแบบว่ามีคนนอนด้วยหลายๆคืนก็เริ่มหงุดหงิดแล้วเริ่มไล่เพื่อนกลับบ้านแล้วจริงๆแล้วเรารู้สึกแปลกใจที่เขานอนอยู่ด้วยกันได้อะบางทีแบบแม่กลพ่อกลเงี้ยอีฟก็นอนด้วยไม่ได้นะอีฟก็ต้องหนีละอะไรเงี้ยแต่เขาก็อยู่ของเขาได้
อิมเคยไปเปิดดูตอนกลางคืนหรือเปล่าพ่อนอนอยู่ข้างเตียง
ไม่อีฟนอนอยู่กับเขาจนโต
ไม่ข้างลงใต้เตียงเลย
อีฟนอนอยู่กับเขาจนอายุอีฟอยู่ห้องเดียวกันกับเขาค่ะนอนอยู่บนเตียงด้วยแล้วก็ย้าย
17 18เนาะ
จนเข้ามหาวิทยาลัยอะค่ะจนแบบใช่จนประมาณปี 1ปี 2อะ
นอนอยู่ด้วยกัน3 คน17 18เขาก็ไม่ยอมไปนอนห้องตัวเองมีห้องตัวเองตั้งแต่เล็กๆเลยนะไม่ไป
คือเรารู้สึกว่าเรื่องแบบนี้บางทีคนอื่นอาจจะมองว่ามันไม่ใช่เรื่องพิเศษอย่างเงี้ยแต่สำหรับอีฟเมื่อเทียบกับครอบครัวที่เขาไม่ perfect หรือว่าครอบครัวที่เขามีปัญหาครอบครัวที่เขาไม่เข้าใจกันอีฟถือว่าเรื่องพวกนี้ค่อนข้างเป็นเรื่องที่พิเศษสำหรับเรา
มาพูดถึงโปรเจกต์หนึ่งโปรเจกต์ที่อีฟเป็นหัวเรี่ยวหัวแรงในการทำกับคอนเสิร์ต
ค่ะ
70ยังแจ๋ว
70 นี่
โอ้โห
จะยังจ๋าจะยัง
ยังไม่ต้องลงถึงรายละเอียดครับเพราะว่าถ้าลงถึงรายละเอียดเนี่ยจะต้องเป็นอาทิตย์ต่อไปจะละเอียดมากแล้วก็จะมีเหล่าบรรดาวง
ประมาณ
Impossible มาด้วยนะฮะ
ครับมาด้วยครับ
จะลงถึงรายละเอียดเลยว่ารูปแบบคอนเสิร์ตมีอะไรบ้างคุณอาผมขอฝากเลยว่าผมได้เล่นอยู่ในนี้ด้วยเฮ้ย
ในฐานะอะไรลูกเขยเหรอ
นะฮะ ฮะ พูดเองนะ
น้าเปียกจะมีกับแฟนๆจะมีโอกาสเห็นน้าเปียกกับอาต้อยแบบร้องเพลงคู่อะไรอย่างเงี้ยได้ไหม
อ๋อมีฮะแน่นอน
นี่
นี่
เก็บไว้เป็นเซอร์ไพรส์
แน่นอน
เพลงที่เราร้องคู่กันเนี่ยเป็นเพลงโรแมนติกมาก
อะไร
นี
นี่
คุณมีแฟนช่างคุณผมไม่วุ่นไม่เกี่ยวถึงผมตัวคนเดียวผมไม่
่
มันโรแมนติกยังไงครับอามันหนักหน่วงมากเลยครับ
เกี่ยวกับ
โอ้โห
ผม
อาต้อยนี่แบบสุดยอดจริงๆนะสัปดาห์นี้เนี่ยเราได้คุยนะคะกับครอบครัวศิลฉายานะคะต้องบอกว่าใครที่คิดถึงอาต้อยอาเปียกนะต้องบอกว่าวันนี้คือหายคิดถึงเลยยังสุขภาพแข็งแรงอารมณ์ดีแล้ววันนี้ได้คุยกับลูกสาวหัวแก้วหัวแหวนโตเป็นสาวแล้วสวยด้วยเก่งด้วยนะคะเห็นความน่ารักอบอุ่นแบบนี้วันนี้มีของที่ระลึกจะมอบให้ชุดเครื่องนอนพรีเมียมซาตินนะคะชุดผ้าปูนุ่มๆหลับสบายกันทั้งบ้านเลยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ
โอ้โห
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
เรื่องมีอีกหลายเรื่องที่ทิพย์อยากคุยกับต้อยมากคือเรื่องหลักภาพยนตร์
ใช่
ที่ต้อยเล่นเป็นสมเด็จพุทธาจารย์โตมันต้องมีปาฏิหาริย์มีอะไรยังไงคิดว่าสัปดาห์หน้ามาคุยกันแบบเต็มๆเรื่องนี้ดีกว่าและแน่นอนนะคะขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีด้วยค่ะ
ขอขอบคุณ ล็อกคุณภาพต้องไซเบอร์ล็อก ผู้เชี่ยวชาญด้านการล็อก เงินฝากเผื่อเรียกพิเศษเพิ่มสุขจากธนาคารออมสินโทร 1115 หิวเมื่อไหร่ก็แวะมาที่เซเว่นอีเลฟเว่น
แต่ว่าสัปดาห์นี้นะคะต้องขอขอบพระคุณมากๆเลยนะค
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผมขอบคุณครับผม
ะขอบคุณนะคะต้อยเปียน้องอีฟขอบคุณพี่ตุ้ย
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ
สัปดาห์หน้าอยู่ด้วยกันไหมคะ
ฮะแล้วแต่
ต้องอยู่ด้วยกันสิแล้วแม่พี่ตุ้ยไปไหนหมดเวลาสัปดาห์นี้แล้วค่ะสัปดาห์หน้าพบกันใหม่ 10:20 น.ทางททบ 5กับรายการคุยยกบ้านสวัสดีค่ะ
โอ้โหบ้านชุดหมดแล้ว
คนที่เป็นเจ้าของหนังเขาบอกไหมคะอาว่าทำไมเขาถึงเลือกอาคะ
อืมใช่
ก็เขาเป็นคนที่นั่งทางในมั้งวิปัสสนาอะไรพวกนี้นะครับเขาบอกวันหนึ่งเขาก็เห็นองค์ท่านเนี่ยมาปรากฏให้เห็นขยับตัวนิดนึงก็จะเห็นอายืนอยู่ข้างหลัง
จริงเหรอ
แล้วตอนนี้เรากำลังจะทำสิ่งที่ The Impossible ให้เป็น possible นะคะเพราะวันนี้เราอยู่กับวง The Impossible ค่ะ